แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานเข้า เก้าสิบ นะครับผม วันนี้เด่น หก รอง เก้า ครับ ตัวเน้น หกสอง กับ เก้าแปด นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นครับ รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลครับผม สรุปผลของเมื่อวานกัน สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจ สี่โมงครึ่ง พิเศษ ห้าโมงครึ่ง ปกติ หกโมงครึ่ง แล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่นเจ็ดรองสามครับผม เด่นสามตัว ศูนย์เจ็ดสาม รองสามตัว เจ็ดสามสี่ นะครับผม เด่นสองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า รองสองตัว สามสี่ ตัวกัน ศูนย์เก้า นะครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผม สี่โมงครึ่งออก หนึ่งศูนย์ห้า กับ แปดหก ครับผม รอบนี้ก็หลุดไปครับ พิเศษครับผม ห้าห้าสาม กับ สองห้า นะครับผม ก็ได้วิ่งรูดสามครับผม ให้ สามสี่ เนาะออก สามห้า แต้มเดียวครับผม ปกติครับผม หกโมงครึ่งนะครับผม เจ็ดสองศูนย์ กับ สี่สอง รอบนี้ก็หลุดไปครับผม วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี ห้าเก้าศูนย์ ครับ หกศูนย์ ครับ รอบนี้เข้าที่ เก้าศูนย์ นะครับผม ตัวกันครับผม ก็ได้วิ่งสรุปครับได้วิ่งรูดได้วิ่งรูดหนึ่งหนึ่งเด้งนะครับผมแล้วก็ได้ วี ไอ พี ครับผมสองตัวบนครับเก้าศูนย์ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมน้อยรวมครับ เฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบสี่ครับผมพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นหกครับผม เด่นหกรองเป็นเก้านะครับ เด่นหกรองเก้าครับผม เด่นสามตัว เด่นสามตัววันนี้ได้ห้าหกสองครับผม ส่วนรองสามตัวนะครับผมรองสามตัววันนี้เจ็ดเก้าแปดครับ ไปก็เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาห้าหกสองครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็เจ็ดเก้าแปดครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหกครับผมเด่นสามตัวห้าหกสองนะครับผม จะตัดสองตัวเด่นได้หกหกสองครับผม หกห้าครับ หกสองก็จะแปลงเป็นหกหกด้วยนะครับผม เด่นหกรองเก้าครับผมเด่นรองรวมกันเป็นหกเก้านะครับ รองเก้าครับผมรองเก้ารองสามตัวเจ็ดเก้าแปดนะครับผม จะตัดสองตัวรองได้เก้าเจ็ดครับผม แล้วก็เก้าแปดครับเก้าเจ็ดกับเก้าแปดนะครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นครับผมห้าสองครับ ห้าสองก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผมตัวกันจากชุดรองวันนี้เป็นเจ็ดแปดครับผม วันนี้ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้เด่นหกรองเก้าครับผม เด่นสามตัวห้าหกสองรองสามตัวเจ็ดเก้าศูนย์ อา เจ็ดเก้าแปดครับผมขออภัย เด่นหกรองเก้านะครับผมเด่นสามตัวห้าหกสองกับรองสามตัวเจ็ดเก้าแปดครับผม เด่นสองตัวครับผมหกสองหกห้าหกหกหกเก้า รองสองตัวเก้าเจ็ดเก้าแปดตัวกันเป็นห้าสองห้าห้าแล้วก็เจ็ดแปดครับผม เด่นสองตัวนะครับผมหกสองหกห้าหกหกหกเก้ารองสองตัวเก้าเจ็ดเก้าแปดตัวกันเป็นห้าสองห้าห้าแล้วก็เจ็ดแปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นหกรองเก้านะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นหกรองเก้าก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่หกสองครับผม ตัวเน้นวันนี้นะครับผมหกสองกับเก้าแปดครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ